SUV ที่คุ้มค่าและยอดฮิตต้องคันนี้เลยนะคะกับ CRV GEN5 2.4e ตัวนี้ได้เป็นตัว 7 ที่นั่งแล้วเรียบร้อยกับบอดี้สีบรอนซ์เงิน ออปชั่นมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะสีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิม ไฟหน้า Full LED พร้อมไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วกระจังหน้าดำเงาหล่อๆ มาพร้อมแม็กอลลอยขอบ 17 อยู่ในสภาพเดิม เส้นสายเหลี่ยมสันตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์เดิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะและออปชั่นมีมาให้ครบเลยนะคะภายในสวยกริบเดิมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ push start มีมาให้แล้ว ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะนั่งสบายๆ มีเบาะหนัง 3 แถวมาให้สวยๆ แอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยเดิมน่าใช้งานมากๆ ไมล์วิ่งใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งาน ราคาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะเดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดต่างๆของตัวรถ ไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ2นะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอกันที่สำนักงานใหญ่ค่ะเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถ SUV มือ2นะคะหรือว่ารถที่ขึ้นชื่อในตลาดรถมือ 2 ตอนนี้เลยนะคะ วันนี้นุชมีแนะนำอีกหนึ่งคัน และคันนี้ปรับราคาลงจากหน้าป้ายแล้ว 40,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครมองหารถ7ที่นั่งไว้ใช้งาน คันนี้นะคะคุ้มแน่นอน ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นใช้ในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัด ออปชั่นมีมาให้แบบครบๆเลย ถือว่าเป็นรถ SUV ที่มาเป็นตัวเริ่มต้นแต่ออปชั่นครบครันแน่นอน คันนี้ยกให้เลยนะคะ กับ Honda CRV นะคะ 2.4e คันนี้ได้เป็นรุ่น 7 ที่นั่งแล้วนะคะเป็นรถปี 2021 นะคะ มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้ด้วยนะคะและคันนี้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวรับประกันโครงสร้างมาให้เลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน กับราคาเสนอขายที่เพชรยนต์ตอนนี้นะคะปรับลงจากหน้าป้าย 40,000 แล้วเหลือเพียงแค่ 819,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าแน่นอน พร้อมออปชั่นจัดเต็ม และไม่พอเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะยอดจัดได้เต็มเลยนะฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มผ่อนอยู่ที่ 13,500 บาทตลอดอายุสัญญา ใครตามหาอยู่คันนี้น่าใช้มากเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้ยังน่าใช้และออปชั่นได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคันนี้นะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวพรีเมียมมาให้แล้วนะคะมีมาให้ครบเลย ด้านหน้าตัวรถเนี่ยนะคะดีไซน์ด้วยไฟหน้า Full LED มีมาให้ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าเป็นรุ่น Honda แท้เลยนะคะนี่นะคะสีโครเมียมหล่อๆอยู่ในสภาพเดิม ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะกันชนทรงสปอร์ตมีมาให้ครบพรีเมียม สีเบาบางเดิมนะคะกันชนด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินหรือว่าริ้วรอยถลอกมานะคะไฟหน้า Full LED โคมไฟใส่กิ้งสภาพสวยครบ เหลี่ยมสันเส้นสายต่างๆ ของตัวรถก็อยู่ในสภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะฝากระโปรงคันนี้นะคะ ตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนเลยสีเบาบางเดิมนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายต่างๆ ของตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยสำหรับใครมองหา SUV นะคะหรือว่า 7 ที่นั่งที่ราคาดีนะใช้งานดีนะคะ ตอบโจทย์การ ใช้งานว่าจะเป็นการวิ่งในเมืองหรือว่านอกเมืองคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับตัว CRV เส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆ ของตัวรถนะคะมาในสภาพเดิมนะคะโป่งซุ้มล้อคมกริบเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมา ได้เป็นแม็กอลอยนะคะสี two-tone ขอบ 17 มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่สวย เงางามมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีในไทยและตลาดมากๆในตอนนี้ของตลาดรถมือสองนะคะพี่ๆหากันเยอะมากเช่นเดียวกัน แล้วราคาดีมากเลย 819,000 บาทเท่านั้นนะคะกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้ว มีไฟเลี้ยวมาในตัว และมีกล้อง LaneWatch มาให้เช่นเดียวกัน กระจกรอบคัน part เดิม Honda เดิมโรงงานแล้ว เส้นสายเหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถอยู่ในสภาพเดิม สีเบาบางเดิมนะคะสีรอบคันสีเดิมโรงงาน ตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ย part เดิมแล้ว สำหรับมือเปิดคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสภาพสวยครบจบนะคะ เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้คุมโทนด้วยสีดำเบาะหนังสีดำมีมาให้ครบครันแล้วแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะมาพร้อมจอทัชสกรีน 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดคอนโซลด้านหน้าค่ะนี่นะคะพรีเมียมสุดๆไปเลยนะซอกประตูนะคะหัวน็อตเมกอาร์คนะคะมาในสภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผงประตูด้านข้างก็อยู่ในสภาพเดิมนี่นะคะ ตัวน็อตเมกอาร์คเดิมสวยๆ มีมาให้ครบแล้วนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสา B นี่เลยนะคะ ตัวโครงสร้าง น็อตเดิมโรงงานนะคะการันตีมาให้เลยน็อตเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดแผ่นเพจสีดำด้านล่าง ก็อยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานแล้ว ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สวยเอาการมากๆสำหรับคันนี้ราคาค่อนข้างดีเลย ปรับลงจากหน้าป้ายไป 40,000 บาทนะคะ รถปี 2021 ไมล์ใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่นะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะ เหมาะสมแน่นอนไมล์คันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไป นะเส้นสายเหลี่ยมสันเห็นได้ชัดเลย คมกริบเดิมกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะ จาก Honda นี่สวยมากๆ รุ่นนี้นะคะ เป็นโฉมที่น่าใช้เลยเป็น 7 ที่นั่งที่มาพร้อมออปชั่น แล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยมีมาให้ครบแน่นอนนะคะสำหรับโฉมนี้อีกหนึ่งโฉม เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารกันนิดนึงค่ะนี่ เปิดเข้ามาห้องผู้โดยสารค่ะนี่เลยกว้างขวางแน่นอนนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟด้านหลังนิดนึงเนาะอ่ะ นี่เลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะ มีแถวที่ 3 มาให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็แถวที่2เนี่ยมีส่วนแอร์ตอนหลังมาให้ตัวเบาะมาในสภาพกริปเดิมแบบนี้แล้ว ซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง น็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนแผงประตูก็อยู่ในสภาพเดิมเมคอาร์คตัวน็อตเดิมโป่งซุ้มล้อนะคะมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อย สวยงามมากๆคันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคาถูก ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ต้องยกให้กับเจ้าตลาดของเราเลย CRV นะคะคันนี้ได้เป็นรุ่น Gen 5 ปี 2021 ด้วยนะคะ นี่ด้านท้ายตัวรถนะคะ ดีไซน์ด้วยไฟท้าย LED เดิมโรงงานที่เป็นเอกลักษณ์ Honda เลยจากของเขา ซึ่งสวยและทรงสปอร์ตพรีเมียมมากๆ ไฟท้าย LED เดิมโรงงานกันชนอยู่ในสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ CRV เนี่ยด้านหลังอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ กระจกด้านหลัง part เดิมมาให้ และในส่วนของรายละเอียดประตูด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าห้องเก็บสัมภาระเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมาให้กว้างขวางแบบนี้เลย โครงสร้างด้านหลังในสภาพเดิมนะนี่เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆนะพับเบาะแถวที่ 3 ลง หรือว่าถ้าเราเนี่ยมีครอบครัวใหญ่เนาะก็สามารถดึงขึ้นมานี่แบบนี้ได้นะคะอ่ะให้ดูนิดนึง เบาะด้านหลังยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยนะคุณลูกค้าบอกไว้ก่อนนะ สวยมากคันนี้น่าใช้เลยนะคะกับ CRV ราคา 819,000 บาท ไมล์ 100,000 กิโลเมตร ถือว่าราคาสมเหตุสมผลนะคะกับราคานี้แล้วก็ไมล์นะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนี่นะคะ ด้านท้ายเสียมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อย การันตีความสวยให้ความเดิมให้นะคะ ว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาตรวจสอบได้ชัดเจนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างนี่กว้างขวางมากเลย เบาะนะคะมาในสภาพเดิมสวยกริบพรีเมียมมากๆ หรือจะเป็นซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้แล้วเรียบร้อย แผงประตูอยู่สภาพที่สมบูรณ์ เส้นสายเหลี่ยมสันนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมสีด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนี้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาดูในส่วนของรายละเอียดออปชันกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวขอดูโครงสร้างกันก่อนเสา B หัวน็อตเมคอาร์คนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไข สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยภายนอกภายในสเปคเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้ได้ออปชันอะไรมาบ้างนี่มาค่ะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเลยนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction ค่ะนะมาพร้อมระบบรับสายวางสายนะคะ สั่งงานด้วยเสียง Siri เนาะแล้วก็ Cruise Control มีมาให้แล้วเนี่ยค่ะ Push Start ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะไมล์ใช้งานแค่ 100,116 กิโลนะคะถือว่าไมล์แค่แสนเดียวนะไมล์แค่แสนเดียวกับราคาที่ 819,000 ถือว่าทุกอย่างสมเหตุสมผลมากคันนี้นะคะนุชบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ออปชั่นค่ะ จอทัชสกรีน 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้แล้วกล้องมองข้างหรือว่ากล้อง LaneWatch นะคะ ก็มีมาให้นี่เลยนะคะมีมาให้ครบแล้ว ระบบแอร์ออโต้นะคะได้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ได้เป็นเกียร์ CVT ขับนุ่มนวลแน่นอนขับสบายนะคะ ไม่กระชากนะคะคันนี้เหมาะสำหรับ 7 ที่นั่งเหมาะสำหรับรถครอบครัวมากๆนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วสาย USB ต่างๆ มีมาให้ครบ ด้านหน้าแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะณวันนี้วันที่ 18 นะคะ เดือน 9 เนาะยังไม่ติดจองนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถโทรจองล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยนะการันตีมาให้แล้วความสวยเดิมคันนี้ผ่อน 13,500 บาทนะคะพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสกอร์ AA นะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,500 เท่านั้นเลย สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนกันบ้างไปดูกันต่อได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.4 ลิตร เครื่องใหญ่พอสมควรขึ้นเหนือร่องใต้ขึ้นเขาได้สบายมาก ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาในสภาพเดิมเลย อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 107ขอโทษดีค่ะได้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 173 แรงม้า และใช้งานในเมืองอัตราอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลเมตรนะคะหรือว่าออกต่างจังหวัดอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลลิตรกันเลยนะบอกกันเลยว่านะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะนี่หน้าห้องเครื่องมาในสภาพเดิมนะคะบอดี้โครงสร้างต่างๆนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดนะคะไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำชนหนักมารอย QC ต่างๆ สติกเกอร์มีมาให้เห็นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองข้าง ก็อยู่ในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนต่างๆ มาในสภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ สามารถโทรจองล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.29%กับ Honda CRV นะคะ 2.4e คันนี้ได้เป็นตัว 7 ที่นั่งแล้วนะคะปี 2021 ไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับใครมองหารถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะน่าพิจารณาเลยสำหรับใครที่กำลังมีแผนมองหารถ7ที่นั่งอยู่ แนะนำไว้อีกหนึ่งคันนะคะ รถปี 21 ไมล์แค่ 100,000 กิโลถือว่าสมเหตุสมผลมากๆกับการใช้งานนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยออปชั่นจัดเต็มฟังก์ชันมีมาให้ครบกับการใช้งาน สนใจเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเป็นราคาซื้อสดสามารถโทรสอบถามนุชเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ